มีมันน้อยอยากแก้เย็นเศร้า อาการจากทุเลาแล้วมันเศร้า ออกแล้วมันจบแล้ว มาร้อง เขาไม่ได้ทำแบบนั้น เออทำยาวๆแบบนี้แหละ เอว
มันสูงเกิน เอาลงให้น้องหน่อย
เอวแบบนี้แบบนี้เลย เขาต้องร้องตรงนี้
เออ เอาพอดี
เขาต้องร้องตรงนี้
เอาพอดี เอาพอดีลูก
เอวลนปัดอันไม่เอาพอดี พอดีแบบนี้
หนูก็ไป
เอวลน้ปัด
ขางๆน้องเหมือนหนูไปข้างๆน้อง
ปันปันเอวลนปัดอันปัดอันอันเสียงดัง ใจ ฮามอ
อ่ะร้องให้จบร้องให้จบเร็ว
เอวลันปัดลัน
ถ้าพี่น้ำลินร้องน้ำปั่นก็เป็นหางเครื่อง
ไม่ร้อง เอวลัน เอวลัน เอวลันปัดลันปัดลันปัดเล่นกระเป๋าปัดลันปัดลันปัด ที่เอวเอ้าเขาร้องยังไงเมื่อกี้